เทรนด์การรักษาสิวในปี 2024 มีอะไรบ้างนะคะ วันก่อนหมอนั่งฟังหมอผิวหนังนะคะเขาพูดกันประมาณชั่วโมงหนึ่งเกี่ยวกับเทรนด์การรักษาสิวในปี 2024 นะคะ มาดูที่สาเหตุการเกิดสิวก่อนนะคะ สาเหตุการเกิดสิวมีทั้งหมด 4 อย่างนะคะนะ อันดับแรกเขาบอกว่าเกิดจากการอักเสบของรูขุมขนนะคะ เกิดจากการอักเสบของรูขุมขนซึ่ง ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะคะ ก็อันเดิมๆนะคะ อันต่อมาเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะเราคิดว่าการเกิดสิวเกิดจากการติดเชื้อ P acne หรือว่า C acne นะคะนะ แต่ว่าเทรนด์ใหม่ๆเนี่ยนะเขาบอกว่าเกิดจากการไม่สมดุลของแบคทีเรียตัวดี และแบคทีเรียตัวไม่ดีนะคะขีดเส้นใต้เกิดจากความไม่สมดุลของแบคทีเรียตัวดีกับแบคทีเรียตัวไม่ดีก็คือ ปริมาณแบคทีเรีย ตัวไม่ดีนะคะ มันอาจจะมีการเพิ่มปริมาณขึ้นมามากนะทำให้ขาดความสมดุลไปนะคะ มันก็เลยเกิดสิวนะจ๊ะพอพูดถึงเรื่องความสมดุลของแบคทีเรียตัวดีกับแบคทีเรียตัวไม่ดีนะคะ พวกโปรไบโอติกพรีไบโอติกแล้วก็โพสไบโอติกนะจึงมีบทบาทในการรักษาสิวมากขึ้นนะแม้ว่าจะไม่ได้เอาไปไว้ในเป็น guideline การรักษาหลักนะแต่ว่าก็เริ่มมีคนเอา โปรไบโอติกนะพรีไบโอติกแล้วก็โพสไบโอติกเนี่ยไปใช้ในการช่วยรักษาสิวมากขึ้นนะโปรไบโอติกก็คืออะไรโปรไบโอติกก็คือแบคทีเรียตัวดีนะ นะที่อยู่ในลำไส้นะจ๊ะกินยาฆ่าเชื้อกินนั่นกินนี่กินอาหารไม่สมดุลอาหารไม่ดีกินนมนะทำให้แบคทีเรียตัวดีมันลดลงนะเราก็ต้องกินแบคทีเรียตัวดีก็คือโปรไบโอติกนะเป็นตัวเสริมเข้าไปนะส่วนพรีไบโอติกก็คืออะไรคืออาหารของแบคทีเรียตัวดีนะคะมีอะไรบ้างหอมกระเทียม หน่อไม้ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมาโพสไบโอติกก็คืออะไรโพสไบโอติกก็คือ แบคทีเรียตัวดีทำปฏิกิริยากับอาหารนะคะเกิดเป็นโพสไบโอติกนะซึ่งมีส่วนช่วยลดการอักเสบนะ อีตัวเนี้ยมันส่งสัญญาณไปที่สมองนะก็ทำให้สมดุลฮอร์โมนมันดีขึ้นนะทำให้การอักเสบทั่วร่างกายมันดูลด มันก็น้อยลงนะ ส่งสัญญาณไปที่ผิวหนังก็ทำให้ ผิวหนังมีการอักเสบน้อยลงสิวก็เลยลดลงนะจ๊ะแล้วก็หลังๆก็พูดเกี่ยวกับโพสไบโอติกมากขึ้นที่มันผสมในเครื่องสำอางนะเขาก็พูดกันว่า โพสไบโอติกที่ผสมในเครื่องสำอางนะมัน ก็จะได้ผลนะ มันก็จะได้ผล ในการรักษาสิวนะค่อนข้างที่จะโอเคกว่าการกินเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการบอกว่าโพสไบโอติกที่ผสมเครื่องสำอางนะคะมันก็จะช่วยในการรักษาสิวได้นะแต่หมอก็ยังไม่ได้ตามหรอกค่ะว่า มันเป็นตัวไหนอะไรยังไงค่ะยังไม่ได้ตามขนาดนั้นต่อมาก็คือเขาบอกว่าการเกิดสิวนะจ๊ะอันที่3นะเขาบอกว่าเกิดจากการที่เซลล์บริเวณรูขุมขนนะคะมันมีการแบ่งตัวผิดปกตินะทำให้ เกิดการอุดตันของรูขุมขนนะจ๊ะมันก็เลยเป็นสิวก็พอจะรู้อยู่แล้วนะคะพอจะรู้อยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีอันที่ 4 ก็คือเกิดจาก ต่อมไขมันนะทำงานมากเกินไปนะอาจจะผลิตไขมันออกมามากเกินไป ไขมันเยอะมันก็อุดตันโอกาสอุดตันก็เยอะนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพของไขมันที่มันออกมานะถ้าไขมันมันเหนียวมากอย่างนี้ค่ะ มันก็อาจจะมีการอุดตันนะอุดตันได้ง่ายกว่าไขมันที่มันเป็นเหลวๆนะจ๊ะก็ประมาณนี้ค่ะนะก็ประมาณนี้แล้วก็เขาก็ พูดเกี่ยวกับ พวก niacinamide นะคะที่มันมีส่วนช่วยปลอบประโลมผิว 5% niacinamide ที่ผสมในเครื่องสำอางค่ะ ซึ่งก็ผสมอยู่แล้วในเครื่องสำอางเกือบทุกอย่างนะคะ ก็มีส่วนช่วยในการ รักษาสิวได้นะคะ